สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เจอกันนะครับกับซีรีส์พี่บอยเจาะการบ้านใน EP ที่ 7 นะครับ วันนี้เนี่ยมีนะครับน้องๆนะสอบถามการบ้านมาทางไลน์นะครับในของพี่บอยเองเนาะการบ้านวันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนที่เป็นเรื่องวงกลมนะครับแต่มันเป็นวงกลมที่เป็นทฤษฎีบทของวงกลมของชั้นน้องๆม.3 นะครับวันนี้พี่บอยก็จะ เอาตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะครับถือว่าศึกษาไปพร้อมกับน้องๆนะครับที่เข้ามาถามพี่บอยเลยเนาะก่อนอื่นนะครับก่อนที่เด็กๆจะเรียนแบบฝึกหัดนะครับวงกลมม.3 ไม่ให้เข้าใจนะครับพี่บอยแนะนำนิดนึงนะเรื่องนี้พี่บอยเคยมีสอนนะครับ เรื่อง9ทฤษฎีบทของวงกลมไปแล้วนะครับในซีรีส์ที่เป็นคณิต10นาทีเนาะเด็กๆสามารถเข้าไปที่เพจนะครับหรือ YouTube ช่อง Boythemath นะเสร็จแล้ว search คำว่า9ทฤษฎีบทของวงกลมนะตามหน้าจอนี้ได้เลยปกตามนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปเรียนรู้ทฤษฎีก่อนที่จะดูแบบฝึกหัดกันเนาะจะได้ตามพี่บอยทันนะครับ โอเค วันนี้นะครับแบบเป็นแบบฝึกหัดวงกลมเนาะพี่บอยจะเลือกมานะครับให้เด็กๆลองดูไปพร้อมกับพี่บอยทั้งหมด5ข้อนะครับจริงๆได้รับคำถามมาจากทางไลน์เนาะนะครับให้ช่วยสอนการบ้านนะ ในกลุ่มของวงกลมให้หน่อยนะเด็กๆลองดูด้านซ้ายนิดนึงนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นข้อที่15เนาะนะครับเขาให้พิจารณารูปวงกลมที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับมีอะไรบ้างนะ สังเกตนะครับวงกลมตัวนี้นะครับเป็นวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางเนาะ ที่มีจุดศูนย์กลางนะครับอยู่ที่จุด O นะแล้วก็ทำไมครับมีเส้นผ่านศูนย์กลางด้วยนะเด็กๆนี่ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับพี่บอยเป็นสีส้มตรงนี้นะครับ ถ้าเด็กๆเคยเรียนทฤษฎีบทนะครับของวงกลมเนาะ ในคลิปเก่าพี่บอยนะครับเดี๋ยวพี่บอยอาจจะทวนไปพร้อมๆกันเลยในตัวอย่างข้อนี้เลยนะฮะ มันจะมีทฤษฎีบทหนึ่งก็คือถ้าเกิดเรามีสามเหลี่ยมนะครับ ว่าสามเหลี่ยมในครึ่งวงกลมนะครับแต่ต้องจุดเนี่ย นะ จุด3จุดเนี่ยนะสังเกตดีๆนะครับในครึ่งวงกลมเนี่ยแต่จุด3จุดของสามเหลี่ยมเนี่ยต้องอยู่บนเส้นรอบวงนะฮะ จุด3จุดนี้นะอยู่ในเส้นรอบวงนะครับและอยู่ในครึ่งวงกลมด้วยเนาะ ทฤษฎีเขาจะบอกไว้ว่ามุมตรงนี้ครับ มุม M เนี่ยนะ จะเป็นมุมฉากเสมอ ตรงนี้นะ จะเป็นมุมฉาก แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าตรงนี้90องศาแน่ๆ ใช่ป่ะ เนี่ยตรงนี้90องศาแน่ๆ ถ้าตรงนี้90นะครับ แสดงว่าอะไร ตรงนี้50เด็กๆก็สามารถหามุมไหนได้ครับ มุมที่เป็น MNP นะฮะ MNP ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามเลยคือมุมสีส้มตรงนี้ ใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กๆก็ใช้ทฤษฎีสามเหลี่ยมทำต่อได้เลยใช่ป่ะครับ นี่เนาะพันทฤษฎีสามเหลี่ยมก็คืออะไรครับ3มุมรวมกันต้องได้เท่าไหร่180เนาะแสดงว่าพี่บอยมีมุม50นะครับพี่บอยมีมุม90นะพี่บอยมีมุม MNP รวมกันต้องได้180องศา ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วพี่บอยก็ย้ายข้างไปเนาะพี่บอยได้ MNP เท่ากับ180ลบ50นะครับลบ90นะเหมือนพี่บอยเอา180ตั้งนะครับ และลบด้วย140เนาะก็จะเหลือ40องศานะครับเหลือ40องศา เพราะฉะนั้นพี่บอยได้คำตอบแล้วนะครับ ตอบช้อยขอไข่เนาะโอเค ถัดไปนะครับ ในข้อที่16เนาะเขาบอกว่าให้พิจารณานะครับ รูปวงกลมที่กำหนดให้ต่อไปนี้เขาถามว่ามุมนะครับ BCD เนี่ยมีค่าตรงกับข้อใดนะ BCD นะครับ มีค่าตรงกับข้อใด ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับพี่บอลบอกเลยว่าไม่ยาก พี่บอลขออนุญาตซูมรูปนิดหนึ่งเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับ ตัวที่เป็นองศานี่มันเล็กเวลาเด็กๆทำนะครับ ให้เด็กๆลองนึกถึงมันจะมีทฤษฎีวงกลมนะครับ ทฤษฎีหนึ่งนะ ที่มันจะบ่งบอกค่าอะไรบ้างครับเด็กพอจะทราบไหมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถเราตีเส้นแบบนี้นะครับเด็กๆเห็นเส้นสีม่วงเนาะแล้วก็เห็นเส้นสีนะครับ ส้มใช่ไหมครับเขาจะมีทฤษฎีหนึ่งก็คือ ถ้าเราเกิดตีเส้นนะ เส้นตรงนี้นะครับ เนี่ยเส้นตรงนี้ และสีม่วงกับสีส้มนี่เนาะรองรับมุมที่ส่วนโค้งเดียวกันเดี๋ยวลองดูนะ มุมที่ส่วนโค้งเดียวกันก็คือตรงสีฟ้าที่พี่บอยให้ดูนะครับ เส้นสีม่วงเนี่ยรองรับนะครับ ส่วนโค้งวงกลมสีฟ้าเนาะแล้วก็เส้นสีส้มนะครับ ก็รองรับส่วนโค้งของวงกลมสีฟ้าเหมือนกันนะแล้วมีนะครับจุดปลายนะเนี่ยจุด E กับ C เนี่ยอยู่บนเส้นรอบอยู่บนเส้นนะครับ รอบวงของวงกลม เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดแบบนี้นะครับ มุมนะครับ DEB นะครับ DEB จะเท่ากับ DCB เสมอ เนี่ยมุมน้ำเงินตรงนี้จะเท่ากัน แสดงว่าถ้าตรงเนี้ยนะในชีตเนี่ยมัน 22 องศา แสดงว่ามุมเนี้ยนะฮะก็จะ 22 องศาด้วย ตามทันนะครับถ้าตรงนี้นะครับ 22 องศานะ 22 องศา แสดงว่าอะไรครับ นี่ ถ้าเกิดพี่บอยแล้วให้เด็กๆดูสามเหลี่ยมรูปนี้แล้วกันนะมาขอระบายนะครับ เนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยมนะครับ เด็กเห็นฮะสามเหลี่ยมตัวนี้ มันจะมีมุม 22 บวก 42 ก็คือมุมสีแดงก้อนนี้นะครับมุมรวมก้อนนี้เนาะก็จะเป็น 64 องศา แล้วก็มุมรวมตรงนี้นะครับ 66 องศานะฮะก็เป็นเท่าไหร่ครับ 130 องศา แสดงว่าถ้าเกิด 2 มุมนี้รวมกันได้ 130 แสดงว่ามุมที่เหลือเนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมมุมที่เหลือนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 50 องศา ตามนั้นได้50 องศาเนาะ เสร็จแล้วโจทย์ถามมุมไหนครับ มุม BDC นะครับ BDC เพราะฉะนั้น BDC เนี่ยเด็กๆลองดูตรงนี้นิดเดียว มันก็ใช้ทฤษฎีเดียวกันเนาะ นี่ไง ถ้าพี่บอยตีเส้นนะครับ สีเขียว ตัวนี้นี่ดีนะ สีเขียวเนาะ อันหนึ่งนะฮะ แล้วพี่บอยตีเส้นนะครับ สีน้ำเงิน ตัวนี้นะ อันหนึ่ง สองนะครับ เส้นสีเขียวกับเส้นสีน้ำเงินเนี่ย มันทำไมฮะ รองรับส่วนโค้งเหมือนกัน และเป็นรองรับส่วนโค้งเดียวกันด้วย อ่ะ พี่บอยให้ดูเป็นสีฟ้าตรงนี้เนาะ ยาวๆตรงนี้ เห็นไหมฮะ พอมันรองรับส่วนโค้งเดียวกันเนี่ย ถ้าตรงนี้50 มุมตรงนี้เด็กๆ มันก็จะ50 องศาด้วยครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นพี่บอยได้คำตอบแล้วนะครับ ข้อ16 ตอบคอควายนะ มุม BDC นะครับ เท่ากับ 50 องศานั่นเอง พี่บอยไปต่อนะ ถัดไปนะครับ มีข้อ 17 กับ 18 เนาะ เหมือนเดิมนะครับ พี่บอยขออนุญาตซูมเข้าไปอีกนิดนึงนะ จะได้มองกันชัดๆ ข้อ 17 เนี่ยเขาบอกว่าให้ดูรูปวงกลมต่อไปนี้นะ เขาถามว่ามุมนะครับ D B B boy นะ DC นะครับ มีค่าเท่าไหร่ ตัวนี้มันจะมีทฤษฎีวงกลมอีกอันหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าถ้าเรามีจุดศูนย์กลาง เดี๋ยวดีนะนี่จุดศูนย์กลางนะครับ แล้วพี่บอยตีเส้นไป เส้นที่พี่บอยลากสีม่วงนี่คืออะไรฮะ รัศมีแน่นอน ใช่ไหม เส้นสีม่วงตัวนี้นะครับ เป็นรัศมีวงกลมแน่ๆ เพราะพี่บอยลากจากจุดศูนย์กลางนะครับ ไปจนถึงจุดบนเส้นรอบวงนะครับ เนี่ยสองอันเนาะ นี่นะ อันนี้รัศมีนะครับ เสร็จแล้วเด็กๆเห็นนะครับ อันหนึ่งไหม มีเส้นหนึ่งที่พี่บอยลากจากจุดบนเส้นอะไรครับ รอบวงนะครับ ก็คือจุด A เนาะ แล้วพี่บอยลากมา สีน้ำเงินนะครับ นี่เห็นนะ ตอนนี้มีสีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับ แต่มันจุดเริ่มต้นมันต่างกันตรงไหนนะครับ เส้นสีม่วงเนี่ยพี่บอยลากมาจากจุดศูนย์กลางเนาะ แต่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยพี่บอยลากมาจากจุดบนเส้นรอบวง และนะครับ สองเส้นนี้มันทำไมเอ่ย รองรับส่วนโค้งเดียวกัน เห็นนะ รองรับส่วนโค้งเดียวกัน ที่พี่บอยระบายสีน้ำเงินเข้มเนี่ย เขาจะมีทฤษฎีหนึ่งนะครับ นะ ถ้ารองรับส่วนโค้งเดียวกันนะครับ เส้นที่ลากจากจุดนะครับ ศูนย์กลางนะ และมีมุมนะครับ รองรับส่วนโค้งเดียวกันเนี่ย มันจะเป็น2เท่าเลยครับเด็กๆ 2เท่าของนะครับ ตรงที่รองรับส่วนโค้งเดียวกัน แต่ลากจากจุดบนเส้นรอบวง นี่ชิ้นนี้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย60 แสดงว่าตรงมุมสีเขียวเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ฮะ 120 องศาทันที เป็น2เท่าไง นะครับ เป็น2เท่าของ60องศา นะเป็น120องศาเนาะ เสร็จแล้วแต่โจทย์ไม่ได้ถามตรงนี้ โจทย์ถามว่า BDC เท่าไหร่ เขาถามมุมสีม่วงเด็กๆเนี่ย มุมสีม่วง แสดงว่าอะไรครับนี่ไงรัศมี นะครับรัศมีได้ปุ๊บ พี่บอยมีมุมสีม่วงเนาะ ถ้าตรงนี้120นะครับมุมสีม่วงนี้ มันจะทำไมฮะมีค่าเท่ากัน ใช่ป่ะเพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆลองดูดิ ก็เรารู้ว่าตรงเนี้ยมันเหมือนมันเสมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวลองดูนะ เนี่ยตรงเนี้ย พี่บอยระบายเป็นสามเหลี่ยมเหลืองนะเด็กเห็นสามเหลี่ยมเหลืองไหมสามเหลี่ยมสีเหลืองเนี่ยนะครับมันองค์ประกอบมาจากตรงรัศมีที่เท่ากัน แสดงว่านี่คือสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยมุมที่ฐานเท่ากันเนาะ แสดงว่าตอนนี้เรามีและ120องศา ถ้าเด็กๆลบกับ130 180องศาเนี่ย เด็กๆจะเหลือ เท่าไหร่ครับเหลือ60องศาถูกไหมแต่60องศาเนี่ยเด็กๆจะต้องแบ่งครึ่งด้วย แสดงว่า160องศาเนี่ยก็จะครึ่งหนึ่งก็คืออย่างละ30เนี่ยอย่างละ30เพราะฉะนั้น120บวก30บวก30ก็ได้180องศาถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นมุม BDC นะครับอันนี้นะ ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ30องศานั่นเองพี่บอยตอบแล้วนะครับช้อยกอไก่ ตามทันนะ ถัดไปนะครับ ลองดูข้อที่18ต่อ ให้พิจารณา ถัดไปข้อที่18เนี่ย พิจารณานะครับรูปวงกลมที่กำหนดให้ต่อไปนี้เนาะและถามว่ามุม BAD เท่าไหร่ พี่บอลระบายก่อนตรงนี้สีส้มนะครับ เด็กๆยังใช้หลักการเดิมได้นะครับ ยังใช้หลักการเดิมได้ เอาง่ายๆก่อนพี่บอยขอดูตรงนี้นิดหนึ่ง สมมติว่าถ้าพี่บอยตีเส้นนะครับ อันนี้จุด M เนาะจุดศูนย์กลางนี่นะพี่บอยตีเส้นนะครับสีเขียวมา ปุ๊บ1ชิ้นนะครับ ปุ๊บ1ชิ้นเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้นะครับตีเส้นสีม่วงมาปุ๊บ1ชิ้นนะครับ ปุ๊บอีก1ชิ้น เด็กๆเห็นอะไรไหม มันทำไมครับ รองรับนะครับส่วนโค้งเดียวกันสีน้ำเงิน แสดงว่าถ้าตรงนี้70องศาตรงนี้จะเหลือครึ่งเดียว35องศาทันที พี่บอยเทียบระหว่างตรงมุมนี้นะครับ70นี่นะ กับ35นี่นะครับ รองรับส่วนโค้งเดียวกันเนาะมุมที่จุดศูนย์กลางครับจะเป็น2เท่าของมุมที่อยู่บนเส้นรอบวง เนี่ยไปเหลือ35เสร็จแล้วเด็กๆจะใช้ทฤษฎีอะไรครับ สามเหลี่ยมเนาะ เนี่ยอยู่ในครึ่งวงกลม นะครับ เนี่ย สามเหลี่ยมอยู่ในครึ่งวงกลมแสดงว่ามันจะมี1มุมนะครับ เป็นมุมฉากนะก็คือมุมที่ เป็นมุม A เนี่ยนะครับจะเป็นมุมฉาก แสดงว่าถ้าตรงนี้35แสดงว่ามุมนะครับสีส้มนะพี่บอยต้องเอา90องศาลบ35องศาเนาะเท่ากับ55องศานั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่บอยตอบช้อยงองูนะครับข้อนี้ พอทำได้ไหมไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมครับ พี่บอยไปต่อนะ ตรงนี้ถ้าเด็กดูทฤษฎีเนี่ยจะเข้าใจไวมากเลยนะครับตัวนี้ ถัดไป ข้อสุดท้ายแล้วเนาะนะครับของแบบฝึกหัดวงกลมที่พี่บอยได้รับโจทย์มานะครับ ข้อที่19นะ ให้พิจารณานะครับรูปวงกลมที่กำหนดให้ต่อไปนี้เนาะถามว่ามุม PMR นะครับมีค่าเท่าตรงกับข้อใด PMR นะตามตัวนี้นะสีแดง อันดับแรกก่อนนะครับ เขาจะมีทฤษฎีนะอยู่อันหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีรูป สี่เหลี่ยมนะครับ อยู่ในวงกลมอ่ะรูปไหนนี่ไง ชมพู เดี๋ยวเห็นจุดชมพูไหมครับจุดนี้เนาะ ถ้าพี่บอยตีเส้นเชื่อมนะครับ เด็กๆจะเห็นว่าตรงนี้มันคือรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะแม้ว่ามันจะดูทรงเหมือนมองแล้วเหมือนอาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมแต่มันสี่เหลี่ยมเพราะเราดูว่ามันมีสี่ด้านก็เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ ที่จริงเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีรูปสี่เหลี่ยมอยู่ในวงกลมนะครับและมีมุมสี่มุมนะที่อยู่บนเส้นรอบวงด้วยนะครับ เขาบอกว่ามุมตรงข้ามกันเนี่ยจะรวมกันได้180องศา หมายความว่าตรงเนี้ย130เนาะเด็กๆมุมตรงข้ามกันมันคือมุมนี้ครับ สีแดงฝั่งนี้เหมือนกัน ต้องรวมกันได้180แสดงว่าตรงเนี้ยกินไปแล้ว130แสดงว่าชิ้นเนี้ยต้องกินไป ได้ไป50องศา ใช่ไหมครับเพราะว่า130องศาบวก50องศาได้180องศาเนาะ ตามทันนะครับ เสร็จแล้วเด็กๆลองดูต่อเด็กๆบางคนอาจจะพอมองออกแล้ว ถ้าเกิดพี่บอยมีมุม M นี่คือมุมที่โจทย์อยากได้เนาะ PMR เนี่ยนะพี่บอยตีเส้นนะครับ ตีเส้น นี่คืออะไรครับพี่บอยเหมือนลากอะไร ลากเส้นนะครับจาก จุดบน จุดศูนย์กลางนะครับของวงกลมเนาะ นะครับลากมามันก็จะรองรับส่วนโค้งสีม่วงตรงนี้ เห็นไหมเด็กๆดูนะครับเส้นที่พี่บอยลากมาสีน้ำเงินนะมันรองรับส่วนโค้งสีม่วงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเด็กๆลองดูอีกทีนึง เนี่ย เส้นสีชมพูเนี่ยพี่บอยขอลากเป็นสีเขียวทับไป ตัวนี้ก็ทำไมครับ รองรับส่วนโค้งเดียวกันก็คือเส้นสีม่วงเหมือนกัน ตามทันนะพอรองรับนะครับ ส่วนโค้งสีม่วงเหมือนกันเนี่ยแสดงว่ามันต้องเป็นทำไมกันครับ ที่จุดศูนย์กลางเนี่ยมันต้องเป็น 2 เท่าของมุมที่อยู่บนเส้นรอบวง ตอนนี้เส้นรอบวงเนี่ยมัน50องศา แสดงว่าตรงกลางต้องเป็น2เท่า มันต้องเป็น100แน่นอนครับ นะเพราะฉะนั้นพี่บอยตอบคอควายเลย นะครับ100องศานะ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแบบฝึกหัดวงกลมเนาะที่เด็กๆนะครับฝากให้พี่บอยช่วยดูการบ้านให้หน่อย ยังไงน้องๆคนไหนนะครับที่กำลังทำจบวงกลมนะครับ หรือฝึกฝนเรื่องวงกลมเนาะลองดูแบบฝึกหัดนี้เสริมองค์ประกอบไปด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันนะพี่บอยย้ำอีกทีนะครับ เรื่องวงกลมนะเด็กๆสามารถนะครับเข้าไปทบทวนได้นะครับ ที่ช่อง Boythemath ในซีรีส์คณิต10 นาทีนะครับ EP ที่ 3 รู้จัก 9 ทฤษฎีบทของวงกลมนะ อย่าลืมไปทบทวนกันนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกัน ในพี่บอยเจาะการบ้านใน EP ที่ 8 นะครับ เร็วๆนี้นะ เดี๋ยวพี่บอยไปก่อนนะครับ อย่าลืมไปทบทวนสวัสดีจ้า